ซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่ ครั้งแรกของโลกที่ผสานสองพลังในหนึ่งเดียว วัคซีนพืช และวิตามินพืช รวมกันเป็น ซุปเปอร์เพียวสองพลังในหนึ่งเดียว นำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ผสานคุณประโยชน์ ทั้งบำรุงและป้องกันโรค ครบจบทุกปัญหาพืช ผลไม้ขั้วเหนียว ลูกดก ผลใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย ลองเลย แล้วคุณจะพอใจในผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพียงแค่ผสมกับน้ำ แล้วนำไปฉีดพ่นเป็นละอองฝอย ช่วยเพิ่มผลผลิต และลดต้นทุนได้มากกว่า 50%
ยาหาอะไรมันจะดีนั่นนั่น
เรามาเจอเพียวๆนะเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
คือมันได้ผลอย่างเราไม่น่าเชื่อ
ผลมันเก็บเกี่ยวเร็วก่อนเขา
ผิวจะสวยเพิ่มความหวานชุดเดียวจบครับ
ลดต้นทุนไปได้เยอะเพราะ เพียวตัวเดียวเพราะเพียวตัวเดียว
โอ้ยติดมากแท้ไม่เคยเจอเลยทั้งที่ทำมา 20 กว่าปีแล้ว
เขาไม่ใช่สารเคมีเราจะ save ร่างกายเราด้วย
ใช้เคมีไปเยอะๆเราอาจจะ ไม่เห็นความสำเร็จของลูกเรา
ซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่ โปรโมชั่น ช่วงแนะนำสินค้า ซื้อซุปเปอร์เพียว 2 ขวด ราคาปกติ 2,380 บาท พิเศษสุดๆ ลดเหลือเพียง 999 บาท ท้าให้ลองรับรองจะติดใจ สนใจโทร 02 104 9999 หรือ 087 754 9999 ไลน์ @เกษตรเพียว